สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อ่าน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี น้องมานะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อคุณครูแมวเหมียวมาให้ทุกคนทุกท่านได้ชมบรรยากาศเย็นสบายก่อนไปทำงานอยู่บ้านของคุณครูแมวเหมียวฝนตกตั้งแต่เมื่อวาน นะคะตกเบิดมือเมื่อวานก็เบิดมือค่ะมีหยุดมีตกมีหยุดมีตกแล้วบัดนี้มื้อคืนก็ทั้งคืนเลยคุณครูกำลังสิไปทำงานตอนนี้ก็ประมาณอ่าหกโมงห้าสิบนะคะอีกสิบนาทีก็สิเดินทางออกไปโรงเรียนก็ส่งอากาศบรรยากาศสดชื่นสดชื่นนะคะสู่พ่อแม่แม่ได้เริ่มต้นทำงานที่สดใสนะคะถึงแม้ว่าจะมีฝนตกมันก็เป็นฤดูกาลหลายๆคนก็ เข้าไปเบิ่งคลิปเนาะนอนสบายเย็นสบายแม่นบ่คะเห็นอุ๋งอิ๋งเข้าไปแสดงเนาะมาขึ้นใส่ชุดสีน้ำเงินอ่ากางเกงออกกางเกงขาสั้นเนาะเต้นโอ้ยเป็นตาหักเป็นตาแพงคุณครูแม่เหมียวมักหลายเด้อสะเดือดคักสะเดือดคักแต่เก่าเฮาเห็นอยู่อยู่เทิงเวทีเพิ่นก็สิใส่กระโปรงสั้นแล้วก็เอียงก็มีมีหางเนาะยาวๆเนาะค่ะตัวนั้นเพิ่นก็ประสบการณ์เพิ่นก็บ่ทันหลายปัญหาเข้าไปใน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 คลับในบาร์เนาะ การแต่งตัวแล้วก็อ่าดนตรีเพลงที่เพิ่นฮ้องมันก็มีหลากหลายเฮ็ดให้น้องนะได้แสดงออกอย่างเต็มที่ได้โชว์ได้โชว์ของเนาะได้โชว์ของที่อยู่ในตัวเพิ่นออกมาให้เฮาได้เบิ่งได้ชมกับม่วนคักหลายได้อันนี้คุณครูก็ชื่นชมว่าโอกาสที่น้องได้ไปแสดงในในหยังก็มินิคอนเสิร์ตเนี่ย เฮ็ดให้เฮาเห็นความสามารถของน้องออกมาตะกี้แต่ละคนก็จะบอกว่าโอ้น้องเต้นบ่เก่งน้องฟ้อนบ่เก่งเห็นแล้วบ่บาดนี้พ่อพ่อแม่แม่เอ้ยประสบการณ์ตรงนี้เฮ็ดให้น้องอุ๋งอิ๋งนี่แสดงได้อย่างเต็มที่นะคะถืออกถือใจคุณครูแม่เหมียวนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะคะสุดยอดต้องยกนิ้วให้นะคะเพราะว่าอ่าบางที่เนาะจังหวะเพลงที่เฮาฮ้องสถานที่ที่เฮาฮ้องคนที่เขามาเบิ่งมาชมการเฮ็ดให้บรรยากาศตรงนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เฮาเฮาเห็นความฤดูกาลหน้าที่เฮาเบิ่งนี่น้องอุ๋งอิ๋งก็จะสมบูรณ์แบบขึ้นมาอีกในอีกรูปแบบหนึ่ง อ่าอันที่สองน้องมานะบัดนี้เป็นจังใดฝนตกแบบนี้ผู้แม่เหมียวก็นึกถึงภาพแล้วเนาะเพิ่นถมทีใหม่ดินเหนียวดินลูกรังปู่ก็บอกไว้ว่าเนาะค่ะเวลาย่างไปดินเหนียวน่ะมันติดรองเท้าเพิ่นข้างละประมาณสองกิโลน่ะปู่ก็เว้าแบบตลกตลกขำๆแต่ก็ได้สอบถามไปทางยาเพิ่นว่าฝนตกคือกันเนาะค่ะกะสาวอะไรหยังก็น้ำก็ไหลเข้าบ้านอยู่กับบ่หลายปานใดดอกเพราะว่าเพิ่นก็ได้วางแผนเนาะได้เอาดินมาถมด้านข้างมาถมด้านข้างแล้วก็เฮ็ดให้น้ำเอออาจจะซึมเข้าหน่อยๆบ่หลายปานใดนะคะก็รอลุ้นกันเพราะว่าเขาต้องฉาบปูนเนาะต้องฉาบปูนเห็นเห็นยาเพิ่นก็เว้าไว้อยู่ว่าเพิ่นต้องฉาบปูนด้านในให้พ่อปอเพิ่นเฮ็ดให้ซะก่อน เนาะค่ะเพิ่นก็เอาหยังก็เอาหินกรวดเนาะค่ะหินกรวดนี่อ่าหินสีเทาๆเนาะหินหินที่ หยังก็หินอ่าหินอ่าหินเฮ็ดอ่าถนนนั่นนะคะเนาะเอามาปูให้เฮ็ดเข้าทาง โรงรถเพิ่นก็นี่คือกัน เพราะว่าย่านรถมันติดดินเหนียวดินหยังเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เตรียมการไว้ก็ให้กำลังใจเพิ่นเด้อคุณครูก็รอลุ้นคือกันว่าฝนตกหนักแบบนี้ทางเฮือนทางซ่านเพิ่นสิเป็นจังใดก็ให้กำลังใจน้องมานาก็กำลังฝึกซ้อมเต้น กับหมู่แล้วก็รอเบิ่งว่าวันที่สี่ที่ว่าเพิ่นจะมาถ่าย เอ็ม วี นี่ต้องรอลุ้นนำได้พี่น้องเอ้ยคันฝนตกแบบนี้นะคะสกลนครตกนี่ตกเบิดมื้อเบิดคืนเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นภูเขาเนาะมีต้นไม้หลายแต่รอลุ้นว่าเพิ่นสิถ่าย เอ็ม วี ได้บ่หรือเพิ่นสิใช้สถานที่ตรงใดอันนี้ก็รอให้กำลังใจรอเชียร์รอแชร์นำกันเด้อพ่อๆแม่ๆก็ได้นะคะส่วนน้องโซเฟียคุณครูแม่เหมียวขอเว้าถึง ก็ได้ติดตามเรื่องราวของเพิ่นทาง เฟซบุ๊ก แน่ทางถามคุณแม่เพิ่นแน่เนาะเพิ่นก็อ่าหลังจากฮ้องเพลงไปแล้วเฮาก็รอลุ้นรอเชียร์คือกัน <laughs> ว่าสิออกมาจังใดนะคะสิเป็นตาฮักเป็นตาแพงแบบใดเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะค่ะที่อายุยังน้อยๆแต่ว่ามีโอกาสได้สร้างสรรค์ผลงานแบบเร็วๆแล้วก็ช่วงนี้มันก็ไปโรงเรียนเนาะค่ะก็ใกล้ใกล้จะสอบแล้วเนาะค่ะก็ให้กำลังใจทุกๆทุกคนเด้อฮักแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงฮักแพงอุ๋งอิ๋งฮักแพงมานะฮักแพงโซเฟียหรือแม้กระทั่งของทีมเสด็จแบนน้องชมพู่เนาะค่ะที่เพิ่นโอ้เสด็จได้คักเนาะค่ะโอ้เดี๋ยวนี้ม่วนคักม่วนคักก็ต้องให้กำลังใจทุกๆทุกคน เพราะว่าเขาเจ้าเป็นทีมงานของเฮาเป็น เอฟ ซี สิ่งใดดีๆเฮาก็ต้องชื่นชมอันบ่ดีเฮาก็เออบางอย่างเพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นเนาะค่ะในการที่จะทำอันนั้นอันนี้บางอย่างเฮาก็อาจจะเสนอแนะได้แต่ว่าขอให้อนุญาตให้ทุกคนทุกท่านเสนอแนะอย่างสร้างสรรค์เป็นจังไดล่ะเสียงฝนบ้านของครูแมวเหมียวเสียงดัง <laughs> หลังคาข้างนอกนี่เป็นตอออกมาตะกี้มันจะเป็นที่ลานเพื่อนนั่งสบายๆเนาะ บ้านนี่เลื่อนไม่สังกะสีมาปุ๊บออกมากะมันก็เลยดังในจักหน่อยกับบังแดดบังฝนเกิดบ่บังกับฝนก็จะสาดบ้านก็จะเปียกเบิดเด้อค่ะเด้อต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็ อ่าถ้าเพิ่นฝนบ่ตกก็แห้งหมดได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นกระถางส่วนใหญ่บรรยากาศบ้านคู่กะ บรรยากาศดีได้เนาะค่ะ <laughs> ผู้ใดแวะมาสกลนครกับทักทายคุณครูแมวเหมียวได้เด้อเพื่ออยากให้บริการที่ไหนก็ได้ก็ยินดีเสียงฝนมาแห้งแล้วเนาะค่ะเป็นห่วงทุกคนแล้วก็นักแสดงทุกท่านนะคะให้รักษาสุขภาพดีๆเด้อค่ะเด้อคุณครูแมวเหมียวก็สิขออนุญาตไปโรงเรียนล่ะก็ไว้ติดตามกันต่อไปนะคะให้และกำลังใจทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ